สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆ ท่านครับ มื้อนี้ก็เช่นเคยครับ อยู่กับพ่อกอหญ้าคือเก่าครับผม เดี๋ยวสิมาสรุปให้ฟังนะครับ มันเกือบจะแล้วแปลงแล้วนะครับ สรุปให้พี่น้องฟังว่าลักษณะมันของพ่อกอหญ้าแปลงนี้ที่ 66 นี่ครับ คือภาพด้านหลังกล้องนี่ หลังกองมันไปนี่ครับ ว่ามันได้เฉลี่ยอยู่ที่เท่าใดนะครับ ก็คือล็อกแรกนะครับ ที่พ่อกอหญ้าขุดไปก่อนหน้านะครับ คลิปก่อนๆ ที่ถ่ายลงให้เบิ่งนะครับ หน้าฝั่งเลยกองมันไปนี่นะครับ เป็นพื้นที่ 3 ไร่นะพี่น้อง แล้วก็ผลผลิตที่พ่อกอหญ้าแกะเอาไปขายนะครับ ก็ได้อยู่ที่สามรถนะครับ สามรถก็รถละ 3 ตัน 100 นะครับ เฉลี่ยได้สามรถก็คือได้ 9,300 กว่าโลนะครับ ก็หมายถึงว่าได้อยู่ 9 ตัน 3 แหละพี่น้อง เฮาขายลานนะครับ ราคา 3 บาทนะครับ ช่วงนี้ 3 บาท ขายลานก็เฉลี่ยไปพี่น้อง ก็ถืก ได้จักบาทก็บวกลบคูณเบิ่งนะครับ นี่ครับ จากที่มันเคยได้ไร่ละ 5 ตันปลายนะครับ 5 ตันกว่าๆ เกือบ 6 ตันนะพี่น้อง ก็นี่ครับ มาเป็นจั่งซี้ก็เลยได้ส่ำนี้แหละพี่น้อง ปีนี้ขาดทุนนะครับ สภาพหัวมันก็สิประมาณนี้พี่น้อง แต่ว่านะครับ ที่เฮายังบ่ตัดถางออกนะครับ เพราะก็หญ้าใช้เครื่องตัดหญ้านะครับ ตัดไปเลยนะครับ ตัดมันก็จะ เฮาจ่งตอมันไว้ส่ำนี้นะครับ พอได้เก็บ ตัดไปเลยครับ ตัดแล้วก็เอารถขุดนะครับ แล้วก็เก็บกองนะครับ ก็สิประมาณนี้พี่น้อง สภาพหัวมันก็ขวด M100 นี่แหละครับ ขวดสปอนเซอร์ ความสั้นความยาวก็เบิ่งเอาขวด M100 สปอนเซอร์แล้วก็แล้วพี่น้อง <laughs> ก็เฉลี่ยได้อยู่ไร่ละ 3 ตันนะครับ แปลงนี้ก็ปีที่แล้วได้อยู่ 43 หรือ 45 นี่แหละครับ แต่ปีนี้ก็น่าสิ ผลผลิตน่าจะลดลงนะครับ น่าจะบ่ถึง น่าจะราวๆ ครึ่งหนึ่งนะครับ หรือว่าอาจจะบ่ถึงครึ่งของปีกายนะครับ เพราะว่ามันยังบ่แล้วแปลงดีนะพี่น้อง มันก็กำลังได้แค่ นี่ครับ ก็สิประมาณจัก 3 ไร่กว่า ก็สิ 4 ไร่กว่าบัดนี้พี่น้อง ขนมาอีกก็สิได้อยู่ 4 ไร่ ก็สิเหลืออยู่อีกประมาณจัก 4 ไร่ ตรงนี้นะครับ ที่ขุดอีกก็สิ ถ้าได้อีกรถหนึ่ง เฮาก็สิได้เท่าใดพี่น้อง เป็น 12 ตันนะครับ 12 ตันก็หมายถึงว่าครึ่งหนึ่งก็สิได้ประมาณ ถ้าเกิดว่าฝั่งที่เหลือนะครับ ที่ป่าที่เหลือนี่ ก็ได้อีกส่ำกันก็สิอยู่ 24 นะครับ ก็สิได้ครึ่งหนึ่งละพี่น้อง ถ้าได้ส่ำนี้เนาะ แต่ว่าก็ยังบ่แน่นอนนะครับ อาจจะได้น้อยกว่าหั้นนะครับ ฝั่งนี้ดินก็จะเอียงๆ ลงไปพุ้นนะครับ บัดนี้ จักเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่ครับ สภาพหัวมันเป็นจั่งซี้นะพี่น้องนี่ นี่ครับ ก็เก็บกองๆ ไว้นี่แหละ 20 กว่ากองนี่ครับ 20 เท่าไหร่วะ เกือบๆ 30 กองนี่แหละพี่น้อง หัวมันก็สิส่ำๆ กันนี่นะครับ สิประมาณแบบนี้เบิดนะพี่น้อง มีเหง้าดกเหง้าบ่ดกนะครับ ก็แล้วแต่เหง้าละ 10 20 15 16 8 9 10 แถวนี้แหละครับ ก็จะประมาณนี้ ตามที่จริงนะครับ สภาพหัวมันจั่งซี้ อาจจะบ่ถึงฮอดไร่ละ 3 ตันนะครับ แต่ว่าที่มันได้ 3 ตันก็เนื่องจากว่าต้นมันนะครับ พ่อกอหญ้าปลูกไว้นะครับ สภาพดินแถวบ้านพ่อกอหญ้ามัน <coughs> ขออภัยครับผม ปลูกไว้อยู่ที่ 60 เซนนะครับ แต่ว่าเครื่องปลูกเขาว่า 60 มันก็บ่ 60 เป๊ะดอกครับ บางเทื่อมันก็ 65 70 แล้วก็น้อยกว่า 60 ก็มีนะครับ มันสิปนๆ กันไปนะพี่น้อง ก็บ่แม่นว่าสิเป๊ะเป๊ะเป๊ะส่ำไม้บรรทัดวัดเด้ครับ แต่ว่าอัตรางอก อัตราเกิดของต้นมันนะครับ จะเกิดค่อนข้างดีนะครับ เกิดมีซุต้นนะพี่น้อง ถึงจะหัวน้อย แต่ว่าก็มีอยู่ซุต้น ก็เลยได้ส่ำนี้นะครับ ถ้าเกิดบ่เสมอก็น่าสิบ่ได้ฮอดไร่ละส่ำนี้นะครับ เฉลี่ยนะ ก็น่าสิได้อยู่ไร่ละตัน 2 ตันนี่แหละครับ ถ้าเบิ่งสภาพหัวมันจั่งซี้ หัวมัน ลักษณะหัวมันนะครับ เพื่อสิได้ฮอดไร่ละ 3 ตัน 4 ตัน 5 ตัน 6 ตัน คือจั่งที่เคยผ่านมานี่ครับ บ่ได้เป็นจั่งซี้เด้อพี่น้อง ความดกน่ะอาจจะส่ำกันนะครับ แต่ว่าขนาดความใหญ่ของเพิ่นจะใหญ่กว่านี้หลายนะครับ โอเคครับผมพี่น้อง คลิปนี้ฝากพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้ซะก่อนครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ